เกิดมาคนถามว่ามะเดี่ยวเป็นเพศอะไรมะเดี่ยวก็บอกว่าทำไมจะไม่รู้จะมาถามทำไมล่ะเออ
มีคนทั้งชื่นชม แล้วอาจจะมีคนที่เรียกว่า
อืม
เอ๊ะเขาอาจจะไม่ค่อยชอบเรา
อืมช่างแม่งมันช่างแม่งมัน
โอ้โหเออ
เรื่องของมันค่ะ
เออเออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยว
ทายถูกเร็วมาก
นั่นน่ะสิ
คุณนั่งรอแป๊บเดียวคือแบบว่าอุ้ยทายถูกเลยอ่ะ
ก็ คุณเป็นคนดังขนาดนี้ อันนี้คือ prop เนี่ยไปเอามาจากข้างหลังใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้เป็น prop นี่ไงคะเป็นแบบว่าดอกไม้อลังการออกมาจากป่าอะไร
วันนี้มาในคอนเซ็ปต์อะไรคะ
เอาให้ทายอ่ะ
แม่มดน้อยอีอี
ไม่ยังไม่ใช่ค่ะนะคะลองทายดูบ้าง
อมเอ่อเอ่อสะบังสะดึงสะบังสะดึง
ยามันก็เสร็จแบบว่าเป็นกินรีผลไงล่ะอืมกินรีผลนะ
อ๋อ เออออกมาแบบสดๆเลยใช่ไหมอืมประมาณอย่างนี้
ถูกถูก
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เขาถามกันว่าอายไลเนอร์เมื่อกี้ที่ในรูปนี่มันเป็นเป็นลายอะไร
เมื่อกี้เป็นลายผีเสื้อ
เห็นไหม
อ่าเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราไปถ่ายงานที่แบบว่าเป็นมีผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยทำแบบนั้นนะคะใช่ค่ะ
ผีเสื้อ อ่า อ่างั้นมารู้จักมะเดี่ยวกันหน่อยดีกว่า เริ่มตั้งแต่วัยเด็กเลยตอนเด็กๆมะเดี่ยวเป็นเด็กแบบไหน
ค่ะ
เด็กตั้งใจเรียนเด็กทำกิจกรรม
จริงๆตอนเด็กก็เป็นเด็กกิจกรรมแล้วก็ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจเรียนมากเพราะเรารู้สึกว่าเออเราเราเราเรียนไปทำไมในเมื่อแบบว่าเราเรามีสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่เดี๋ยวชอบแต่ก่อนตอนเด็กชอบแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยลาออกจากโรงเรียนเลยแล้วก็ไปเรียนโรงเรียนที่เฉพาะทางเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่าเราไปสายเฉพาะเรารู้ตัวเองเลยเราเราชอบสายแฟชั่น
ถูกต้อง
อ่าเราก็เลยมาทางสายเฉพาะทางเลย
ถูกต้องค่ะถูกต้องใช่
อ๋อเอาแล้วพอมาปุ๊บชอบแฟชั่นแบบนี้ เราเราเพิ่มเติมความรู้เรายังไง เราศึกษามากขึ้นเราดูอะไรเป็นแบบแรงบันดาลใจโดยเฉพาะไหม
อืมจริงๆมะเดี่ยวก็ชอบดูรายการที่เป็นรายการเรียลลิตี้เมืองนอกแบบ Next Top Model หรือว่าจะเป็น The Face ที่เป็นแบบต่างประเทศเขาทำกันอุ้ยเขาเลิศมากเลยค่ะก็จะเป็น
อ่า
Project Runway อะไรอย่างเงี้ยค่ะมะเดี่ยวก็ชอบดูทาง
อ่า
YouTube ตอนเด็กตั้งแต่เด็กเลยมะเดี่ยวก็เลยแบบอุ้ยดูจากตรงนั้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพอเราดูเยอะๆแล้วเราชอบแล้วอย่างนี้เรามีความฝันว่าเอ๊ะเราอยากไปประกวดอย่างนี้บ้างหรือเราอยากทำอย่างนี้บ้าง
ใช่พอตอนเด็กมะเดี่ยวมีความฝันเลยว่ามะเดี่ยวอยากเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่พอพอเราโตมาเราก็ไม่ชอบละเพราะความที่ว่าเราก็ได้ลองทำแล้วไงเรารู้สึกไม่ชอบเราก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะสิ่งที่เราเปลี่ยนมาทำทำอะไร
นี่ไงดู
อ่านี่คืออย่างนี้เลย
ใช่เป็นอิสระค่ะ
เป็นอิสระ
อิสระเสรีค่ะเนาะ
เออ
ไม่สามารถ specific ได้
ถูกต้องแบบไม่คิดอะไรมากค่ะบ้าๆบอๆค่ะ
ช่วงแรกๆที่เรารู้จักมะเดี่ยวตอนนั้นมะเดี่ยวแต่งตัวแบบครีเอทีฟมากๆทำอะไรบ้างตอนนั้น
อืม ค่ะ โอ้ทำเยอะเอาเอาแบบว่าแฟชั่นที่เป็นแบบว่าสุ่มไก่หรือไม่ว่าจะเป็นแนวใบไม้ใบตองอย่างเงี้ยมาทำเป็นแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายลง
อ่า
Facebook ตอนนั้นคนดูเยอะมากเลยนะคะ
อืม
ต้องค่ะ
ตอนนั้นเรียกว่าโอ้โหทุกคนรู้จักมันหมดเลยว่าเห็นต้องลุ้นว่าเอ๊ะมะเดี่ยวโพสต์รูปต่อไปนี้จะแต่งยังไง
ใช่จะแต่งเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือเราแบบว่าด้วยความที่ว่าแถวบ้านเราน่ะไม่ค่อยได้มีเงินเยอะถูกไหมคะเราเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์เนี่ยถ้าเรามีผ้าอะไรอย่างเงี้ยมันแพงก็เลยแบบเอาของแถวบ้านนี่แหละมาทำเป็นสไตล์เราอ่า
อ่า อ่า อ่าแล้วเรียกว่าเรียกว่าตอนนั้นก็เรียกว่าเป็น content creator สร้างเอ่อแฟชั่นอะไร
ค่ะ
ต่างๆนานามากมาย
ค่ะ
แล้ว ตอนนั้นครอบครัวเป็นไง
คือตั้งแต่เด็กพ่อแม่ไม่เคยแบบถามว่ามะเดี่ยวเป็นอะไรเลยมะเดี่ยวไม่จำเป็นที่จะต้อง
อ่า
call out ว่าฉันเป็นกระเทยนะเออหรือว่าฉันแบบเบี่ยงเบนอะไรยังไงแล้วมะเดี่ยวก็รู้สึกว่าเกิดมาคนถามว่ามะเดี่ยวเป็นเพศอะไรมะเดี่ยวก็บอกว่าทำไมจะไม่รู้จะมาถามทำไมล่ะเออเป็นแมวเงี้ยวเป็นได้หมดถูกไหมเราอยากเป็นอะไรเราเป็นได้
อืม อืม
เราจะเป็นอะไรก็ได้
หมดเราไม่ต้องมาบัญญัติฉัน
แล้
อืม
หยุดบัญญัติเป็นยังไงได้เป็นได้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็คืออยากเป็นผู้หญิงอยากแต่งผู้หญิงแต่งแบบนี้ออกจากบ้านเนี่ยก็ไม่มีใครว่าเลยคือครอบครัว
วจะเป็นยังไงก็ได้เลย
support ตลอดอะไรอย่างงี้อืม
อ่าเรียกว่าครอบครัวคอยสนับสนุนให้แบบมะเดี่ยวเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดเอาล่ะและ character ชัดๆของมะเดี่ยวคือกรีดตาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ถูกต้องค่ะถูกต้อง
เออ
มันเริ่มต้นจากที่แบบว่าอุ๊ยเราเนี่ยเรียนแฟชั่นแล้วเราจะทำไงถ้าเราตื่นสายอะเราหน้าสดไปมันก็จะดูไม่แฟชั่นใช่ไหมวิธีการแต่งหน้าง่ายนะครับพี่น้ำตาลก็คือเรากรีดตาจบออกจากบ้านได้เลยไม่ต้องมากรีดมาสคาร่า
เลย
อ่า
ไม่ต้องมาบล็อกตาเขียนคิ้วเพราะเราก็โกนคิ้วออกไปเลยเพราะเราก็ขี้เกียจเขียนอ่ะ
เราก็ไม่ต้องเขียน
อ่า
จบ
เพราะว่าถ้าเราไม่มีคิ้วให้เขียน
ถูกต้องกรีดแค่ตาจบค่ะออกจากบ้านได้เลยเก๋ๆได้เลย
อ่า เออ เออ
พอเรากรีดอายไลเนอร์ไปเนี่ยมันจะไม่เห็นแล้วขนตรงขนตาเพราะมันดำหมด
ถูกต้องนี่เทคนิคนะคะ
โอ
ถูกต้องแล้วที่โกนคิ้วออกเพราะว่าบางทีเรากรีดอายไลเนอร์เลยคิ้วขึ้นมาเลยไงมันจะมีคิ้วมันก็ไม่สวยเราก็เลยเอาออกไปเลยค่ะถูก
้
อ่า
ต้อง
นอกจากอายไลเนอร์การแต่งตัวแล้วมะเดี่ยวยังมีเรียกว่าคำฮิตต่างๆที่แบบทำให้คนแบบพอพูดมาปุ๊บแบบเขาไปพูดกันต่อๆกันกันเลย
ค่ะ
มีอะไรมาจำได้ไหม
มีเยอะมาก
เออมีอะไรบ้างจำไหม
อย่างเช่น
เช่น
เลิศเลยล่ะเลิศเลยล่ะ อ่าอย่างเช่นหรือว่าจะเป็นป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กวับว้าวนี่อันนี้ก็มีใช่ค่ะ
อ่า
แบบนี้เลยค่ะใช
แล้ว
่
ล่าสุดนี้ยังมีไวรัลด้วยพูดว่าอะไรนะ
พลอยเหนื่อยแล้วฟาอันไปคุยกับคนอื่นเถอะ นี่เลยค่ะเป็นไวรัล
คืออะไรคืออะไร
อ้าวก็คือเราไปรายการ The Sex Hormone มันก็จะเป็นรายการที่แบบเป็น
อ่า
cover the face อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เราก็เรียนแบบเป็นพี่พลอยที่พูดกับพี่บีน้ำทิพย์ค่ะ
อ่า
แล้วเราก็ต้องทำตัวให้เหมือนพลอยเพราะพี่พลอยจะพูดชูเสียงแบบนี้จะเป็นเสียงแบบพลอยเหนื่อยแล้วฟาอันไปคุยกับคนอื่นเถอะนี่ค่ะคือการเรียนแบบ
เออ
copy show ค่ะ
อ๋อโอ้โหที่มาที่ไปเป็นแบบนี้นี่เองเอาล่ะการที่เราเป็นแบบนี้แน่นอนมีคนทั้งชื่นชมแล้วอาจจะมีคนที่เรียกว่าเอ๊ะเขาอาจจะไม่ค่อยชอบเรา
ถูกต้อง อืม อืมช่างแม่งมันช่างแม่งมัน
โอ้โหเออ
มันเรื่องของมันค่ะมันเรื่องของเราจะแม้แม่มันจะเป็นไปเลยค่ะจบ
เออ
คุณเราเป็นแบบนี้ไม่ต้องมายุ่งกับฉันค่ะไม่ต้องมาโพสต์ไม่ต้องมาอะไรค่ะไม่ชอบก็ไม่ชอบนะคะแต่คนไม่ชอบเราเนี่ยชอบจะมาคอมเมนต์เราอะไรอย่างนี้หรือจริงๆแล้วเธอชอบฉันอยู่หรือเปล่านะ
เออเออถ้าถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องมาสนใจอ่ะพูดง่ายๆเออ
ไม่ต้องมาสนใจไม่ต้องมายุ่งกัน
เออ
อยู่กันคนละที่
อ่านี่เป็นตัวของตัวเองแบบนี้อ่ะบอกคนที่ชอบหน่อยอยากจะติดตามมะเดี่ยวติดตามได้ทาง
ติดตามได้เลยหลากหลายช่องเลยนะคะไปหากันเองเพราะว่าการที่เราบอกเนี่ยมันเป็นหาง่ายเกินมันจะดูไม่ secret คือเราต้องไปติดตามหากันเองว่าไม่เดียวนะไม่เดี๋ยวไปค้นหากันเองค่ะเคยมาบอกกันง่ายๆมันเหมือนหาได้ทั่วไปตามตลาดค่ะ
เออเขาเรียกพี่เอเขาเรียกว่าเป็น
อ๋อ
secret ไง
เออเป็นแบบ rare item เออมันต้องแบบหา
เป็น rare item ต้องตาม
หากันเอาเอง
มันต้องพยายามมันจะได้เห็นคุณค่า
ถูกต้องถูกต้องค่ะแบบนั้นเลย
อือหือ